นี่ครับโอ้โห น่าทานมาก ตั้งน้ำนะครับหลังจากนั้นก็เดาะเกลือลงไปเล็กน้อย แล้วก็ตามด้วย ข่าแก่นะครับตะไคร้หอมแดง สูตรนี้บอกได้เลยว่า อร่อยข้าวหมดหม้อแน่นอนนะครับ ผมจะรอให้น้ำเดือดพล่านสมุนไพรทรงกลิ่นหอมก่อนนะครับ พอน้ำเริ่มเดือดนะครับให้ตามด้วยน้ำปลาร้าวันนี้ผมเลือกใช้เป็นน้ำปลาร้าสำเร็จรูปยี่ห้อไม้นะครับ เราก็จะใส่ไปพอประมาณก่อนเนาะ ถ้าไม่พอเค็มเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยใส่เพิ่มนะครับ น้ำเดือดพล่านแล้วครับผมจะตามด้วยกระชายกับรากผักชีเพิ่มความหอมนะครับ ผมจะต้มทิ้งไว้สักครู่นะครับ ลองชิมดูแล้วนะครับ น้ำปลาร้าขาดนัวอีกนิดนึงผมก็จะใส่ลงเพิ่มนะครับ หลังจากเติมน้ำปลาร้าไปรสชาติก็ เข้มข้นถูกใจนะครับผมก็จะตามด้วยเนื้อปลาดุก พอดี คุณแม่บ้านดูหลานอยู่เนาะ ผมก็เลย ต้องทำเองนะครับวันนี้ ปลาดุกนี่ก็ เลือกเอาแบบไซส์ขนาดกำลังดีนะครับเพราะว่า ผมชอบ ประมาณนี้เนาะ ถ้าได้เป็นปลาดุกนาเนี่ยสุดยอดมากเลยนะครับ ใส่ลงไปแล้ว ห้ามคนเด็ดขาดนะครับ ผมจะใส่ผงปรุงรสกระหน่ออร่อยชัวร์ลงไปเล็กน้อยนะครับ ส่วนถ้าใครชอบเป็นผงชูรสก็จัดได้เลยนะครับ ฟองก็ช้อนออก อุ้ยหอมมากเลยครับ พอเนื้อปลาดุกเริ่มสุกเนี่ยผมจะตามด้วยลูกโดดเลยนะครับวันนี้ผมใส่เป็นพริกแดงจินดากับพริกขี้หนูสวนนะครับ หลังจากนั้นก็ ต้มทิ้งไว้คู่ใหญ่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะขอเพิ่มความนัวอีกนิดนึงนะครับ ด้วยน้ำปลาร้า มะขามเปียกนะครับผมจะใส่ลงไปเล็กน้อย หลังจากนั้นก็จะตามด้วยมะเขือเทศเลยนะครับ ใบมะกรูด แล้วก็ รอสักครู่ อร่อยเข้มข้นมากเลยครับเป็นสูตรง่ายๆแต่รับรองข้าวหมดหม้อแน่นอน ผมจะเพิ่มความแซ่บด้วยพริกป่นนะครับ หลังจากนั้นก็ปิดท้ายด้วยผักชีใบเลื่อยแพงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ปลาดุกต้มน้ำปลาร้าสูตรครัวเที่ยวตามใจเดี๋ยวเราไปชมหน้าตากันครับ ครับนี่ก็คือหน้าตาเมนูปลาดุกต้มน้ำปลาร้าฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับลองไปทำทานกันดูนะครับทานกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ย อร่อยมากมายเลยคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ